สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Victory Bike ด้วยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เป็นขากลับจากอำเภอเชียงดาวนะฮะ เมื่อกี้เราลุยฝนมานะฮะ ตัดภาพกันมาเลยแล้วกัน วันนี้นี่เปียกเลยฮะ ชุ่มฉ่ำเลย ก็ตอนนี้เราขับตามน้องแบงค์หลบมดนะฮะ วันนี้มีสายซ้อนด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าใครนะ เปลี่ยนบ่อยเกินนะ จะไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วนะ ก็บรรยากาศดีมากนะครับอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เป็นขากลับนะ เรากำลังจะขับกลับบ้านกันนะ ข้างหน้าก็มืดตึ๊บนะ ไม่รู้ฝนจะตกไหม ก็ขับกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ชมวิวกันไป เดี๋ยวมาดูลีลาของน้องแบงค์ตอนมีสายซ้อนว่าเขาจะขับได้ไหม โอ้ข้างหน้าควันดำเลย เจอกระบะสายซิ่งเนี่ย ควันดำงั้นเราไปก่อนแล้วกันนะ เขาน่าจะแบกของหนักอยู่นะ น้องแบงค์ไปนู่นเลยครับ ตามไปก่อน ตอนนี้ถนนเปียกด้วยนะครับ เพราะว่าฝนน่าจะเพิ่งหยุดนะที่นี่ แต่ว่าข้างหลังผมลุยมาตอนนี้ชื้นเลยนะ คือเราจะขับเอาจนแห้งนะครับวันนี้ ลุยฝนจนแห้งนะ ใครเคยมีประสบการณ์นี้ไหมขับเปียกๆจนแบบถึงบ้านปุ๊บแห้งเลยนะ ดูลีลาน้องแบงค์นี่โอ้โหบนดอยตรงนี้นี่เย็นมากนะครับ บรรยากาศแบบอย่างดีเลย ลองดูข้างทางนี่เขียวชอุ่มเลยนะวิวสวยนะครับ แต่วันนี้รถก็เหมือนไม่เยอะเท่าไหร่ ไปเรื่อยๆแล้วกันครับ ชมวิวกันไปนะก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Victory Bike เราด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบทริปการขับรถท่องเที่ยวชมวิวต่างๆ ก็เดี๋ยวเราพาเที่ยวเรื่อยๆนะฮะทริปนี้ขับไม่ค่อยเร็วนะครับ ขับบนดอยกันชิวๆมากเลยเอ๊ะ ข้างหน้าเป็นด่านตำรวจนะครับ เอาอีกแล้วนะฮะ ไปก็เจอกลับก็เจอนะฮะด่าน เรามาลุ้นกันว่าจะรอดไหม ใจเย็นนะครับจ่า จะรอดไหมจะรอดไหม ไปนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย รอดด่านแล้วก็ไปดิรออะไรล่ะครับ ตามมันนะจ้าน้องแบงค์ นึกว่าจะเกมแล้วนะ ท่อดังซะขนาดนี้ บรรยากาศดีครับวิวสวยมากวันนี้ เขียวชอุ่มนะ ตอนนี้ก็เย็นๆละนะเราก็ต้องรีบกลับบ้านหน่อยนะเดี๋ยวก็ต้องกลับไปทำงานนะครับ ช่วงนี้เหมือนรถเยอะแฮะ ใครที่อยู่เชียงใหม่นะฮะดูคลิปก็สามารถมาออกทริปด้วยกันได้นะครับทักมาเลยเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันนะ ผมออกทริปกัน อาทิตย์ละ1ครั้งนะ ช่วงนี้น้ำมันแพงมากนะฮะลิตรละ45 บาทนะ แก๊สโซฮอล์95เนี่ยโอ้โหจุกเลยเนี่ยเติมน้ำมันทีนี่น้ำตาแทบร่วงนะ ช่วงนี้เลยแบบเป็นทริปเบาๆนะทริปชิวๆขับไปเรื่อยๆนะไม่รีบไม่ร้อน น้ำมันแพงนะ เน้นปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็เน้น save เงินในกระเป๋าด้วยนะ ระหว่างข้างทางก็จะมีแบบร้านขายของนะขายผลไม้อะไรต่างๆนะสามารถซื้อกลับไปฝาก คนที่บ้านได้นะครับ โอ้ที่นี่ถนนเปียกหมดเลย อันตรายนะ ตอนนี้เราเปิด traction ไว้สุดเลยนะ ไม่รู้ละเราก็เน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ traction นี้เต็มนะเต็มทุกระบบ อ่ะก็มันเปียกหมดแล้วเดี๋ยวเรา ก็ตอนนี้ ก็จะถึง ถนนแถวๆบ้านแล้วนะฮะขออนุญาตตัดมาตรงนี้เลยนะเมื่อกี้ถนนมันเปียกยาวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขับกลับบ้านกันนะฮะ นี่เป็นวงแหวนนะถนนซุปเปอร์ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันยาวๆเลยแล้วกันนะครับ Go go ตอนนี้เราก็ติดไฟแดงนะฮะ นี่โหวัยรุ่นข้างหน้า เสียงท่อดังซะด้วย ไปงั้นเราไปก่อนไม่รอแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้รีบกลับบ้านแล้วนะ ตอนนี้เย็นมากแล้วกลับไปทำงานไม่ทันนะ ดันมามีงานตอนเย็นซะด้วยนะ ก็วงแหวนตอนนี้ก็จะมีแบบชาวบ้านนะฮะ ขับกันเยอะแยะนะครับ ก็ต้องระมัดระวังคนอื่นด้วยนะครับ ถึงแม้ถนนมันจะตรงนะฮะแต่ก็ต้องระมัดระวังนะฮะเผื่อมีชาวบ้านเขาแบบเขาเรียกว่ายังไงวะลักไก่นะฮะ แบบโผล่ออกมาจากแบบกลางถนนอะผมก็เคยเจอมาแล้วนะฮะใจหายแวบนะฮะ ตอนนี้แบบ รอติดกันสะบัดนะ กับเปลี่ยนยางนะรถจะได้แบบขับแบบสบายใจกว่านี้อีกนิดนึงตอนนี้แบบไม่มีกันสะบัดยางก็ยางเดิมนะ ไม่ค่อยหนึบเลย แต่ถามว่าขับได้ไหมขับได้นะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างอันตรายนะ เวลาเราบิดแรงๆ ตอนนี้เราก็กำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านเราแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลอดอุโมงค์ใต้สะพานนะฮะเสียงก็จะลั่นๆหน่อย รบกวนเขาหน่อยนะครับขอโทษด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ กลัวเขาตกใจกันเนี่ยเสียงค่อนข้างดัง ตอนนี้ข้างหน้ารถติดมากนะ โซนนี้จะเป็นแหล่งชุมชนแบบ คนเยอะมากนะฮะ ขับช้าๆนี่ MT09 ร้อนมากเลยนะความร้อนพุ่งกระจุยนะตอนนี้น้ำมันเราติดลบแล้วนะฮะ ติดลบเป็น10เลยนะ แต่เขาบอกว่ามันติดลบได้จนถึง40เลยนะ วันนี้ไปเชียงดาวนะฮะน้ำมันประมาณ400กว่าบาทนะ น้ำตาแทบร่วงนะ น้ำมันก็แพงเกินสมัยก่อน300ก็ยังเหลือๆนะเดี๋ยวนี้400ก็หมดเลยนะ เกินไปนะ ยุคนี้อะไรก็แพงนะแพงทุกอย่างอะยกเว้นค่าแรงที่เท่าเดิมนะ หนักหน่วงกันมากอุ้ย เกือบแซงไปแล้วนะฮะเห็นรถข้างหน้าดีเห็นเขาเปิดไฟเลี้ยวก่อน เลยยังไม่กดแซงนะถ้ากดแซงไปจังหวะเขาเลี้ยวออกมานี่ยุ่งละนะ ดีนะฮะเราสังเกตก่อนนะ ก็เวลาจะแซงรถอะไรก็ต้องมองให้ดีๆนะครับ อย่าใจร้อนนะขับรถ เน้นปลอดภัย safe ๆนะฮะจะได้ไม่เกิดอันตรายกับตัวเองนะครับ เราเน้นขี่กันยาวๆนะขี่กันนานๆ ก็วันนี้น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย